หลายๆคนนะครับชอบถามว่าทำไมทำ Endolift ที่ Identity ถึงใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่ายิ่งทำนานนะครับก็ยิ่งให้ผลลัพธ์ที่ดี เพราะว่าการทำ Endolift ไม่ใช่แค่การใส่ไฟเบอร์เข้าไปแล้วก็ยิงเฉยๆ แต่ระหว่างทางที่เราใส่เข้าไปนะครับเราจะต้องมีการคิดที่ว่าเราจะยิงหรือว่าออกแบบเวกเตอร์ยังไงเพื่อให้เกิดการยกกระชับ แล้วยิ่งเป็นการหัตถการที่ทำอยู่ชั้นใต้ผิวหนัง ยิ่งมองไม่เห็นเลย แตกต่างจากที่เราทำข้างบนมาก เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรายิ่งมองไม่เห็นเนี่ยเรายิ่งต้องวางแผนให้ดีก่อนที่เราจะทำยิ่งต้องทำให้ละเอียด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานเนี่ยเต็มไปด้วยความละเอียดแล้วก็ผลลัพธ์ที่ดีครับ เรายังต้องปรับทั้งตำแหน่งของความลึกในการใส่เส้นไฟเบอร์นะครับ ปรับพลังงานให้เหมาะสมในแต่ละส่วน เปลือกตาบนพลังงานเท่านี้ เปลือกตาล่างพลังงานเท่านี้ ไขมันตรงกระบอกแก้มพลังงานแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ปรับพลังงานให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นการทำ Endolift ยิ่งใช้เวลาทำนานก็ยิ่งเห็นผลลัพธ์ที่ดีครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหตุผลที่ว่า Endolift ต้องใช้เวลานานเพราะว่าทุกอย่างต้องทำอย่างละเอียด แล้วยิ่งความละเอียดนี่แหละครับทำให้ผลลัพธ์ออกมาอย่างคุ้มค่าครับ